ครับลำดับต่อไปนะครับ ทางคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยบูรพานะครับทั้ง3ท่านเนี่ยเขียนบทความร่วมกันนะครับ แต่ว่าแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีบทรำลึกของแต่ละท่านเองนะครับ ที่จะอยู่ในหนังสือนะครับ ก็เข้าใจว่าท่านอาจารย์มัธยะใช่ไหมครับจะเป็นตัวแทนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ท่านอื่นๆการจะได้มีการกล่าวถึงความรู้สึกที่มีต่ออาจารย์ผไทชิตต่อไปนะครับเชิญอาจารย์มัธยะเลยครับ
ครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับศาสตราจารย์ดร.ผไทชิตเอกจริยากรนะครับ ในวันนี้นะครับในนามของคณะโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ซึ่งเป็นคณะที่ได้รับคุณูปการท่านอาจารย์ผไทชิตแวะเวียนมาที่คณะโลจิสติกส์ของเรานะครับ เพื่อที่จะให้ความรู้นะครับกับทางนิสิตรวมถึงคณาจารย์ของคณะเองนะครับ ก็ถือว่าท่านอาจารย์ผไทชิตมีพระคุณนะครับ ต่อทางคณะโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยบูรพาที่พวกเราทั้ง3คนนะครับ ก็เป็นอาจารย์ประจำอยู่ในคณะแห่งนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เนื่องจากว่า session แบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะฮะผมจะขอใช้เวลาสั้นๆนะครับ ในฐานะที่ทางพวกเรา3คนนะครับ เตรียมผลงานทางวิชาการมาก็เลยอยากจะนำเสนอในส่วนที่เป็นผลงานทางวิชาการก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต่อด้วย ความรู้สึกนะครับที่มีต่อท่านอาจารย์นะครับ ก็ขออนุญาต นำเสนอนะครับเนื่องจากว่าผลงานนะครับที่ทีมผู้เขียนนะครับได้ร่วมกันสรรสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ขอกล่าวถึงที่มาสักนิดนึงนะครับ ที่มาก็มาจากคำพิพากษานะครับของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางนะครับ ปีพ.ศ. 2559 นะครับ ซึ่งเผอิญว่ากระผมเองนะครับ ณ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางด้วยนะครับ ก็ได้มีโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลองค์ความรู้หลายๆอย่างนะฮะที่อยู่ในแวดวงของการค้าระหว่างประเทศ แล้วก็กิจการพาณิชย์นาวีนะครับ แล้วก็เห็นว่ามีเนื้อหาหลายๆเรื่องนะครับที่น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งผมก็เลยหยิบยกมานำเสนอ ซึ่งในห้องประชุมนี้ผมอาจจะนำเสนอได้แต่เพียงสั้นๆด้วยระยะเวลาที่จำกัด แต่ว่าในตัวบทความนี้ก็คือจะมีบทวิเคราะห์นะครับ ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เป็นประโยชน์ในทางวิชาการนะครับสำหรับในภาพนี้นะครับ ผมนำเรียนเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ ในคดีนี้นะครับก็คือเป็นคดีเรือโดนกันนะครับ ชื่อหัวข้อเป็นเรื่องของการปรับใช้หลัก Res Ipsa Loquitur นะฮะใน กระบวนวิธีพิจารณาความของคดีเรือโดนกันนะฮะซึ่งหลัก Res Ipsa Loquitur คืออะไร อันนี้ก็จะเป็นเรื่องในเชิงของกฎหมายวิธีพิจารณาความที่เกี่ยวข้องกับพยานหลักฐานนะฮะซึ่งผมอธิบายแบบนี้ก่อนเลยแล้วกันเพื่อให้มันเกิดความกระชับก็คือว่าในคดีนี้เนี่ยก็คือจะมีโจทย์เนี่ยเป็นโรงแรม แล้วก็จอดเรือนะฮะเป็นเรือยนต์เนี่ยไว้3ลำข้างหน้าโรงแรมนี้นะฮะแล้วสถานที่เกิดเหตุนี่ก็คืออยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยา คือภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่จำลองขึ้นมาจากการอ่านคำพิพากษา เนื่องจากว่าในคำพิพากษาจะไม่ได้มีแผนที่นี้เราก็เลยต้องจำลองขึ้นมาจากเหตุการณ์นะครับ ก็เผอิญว่าในคดีนี้นะครับก็คือจะมีเรือบีเนี่ยนะครับเป็นนามสมมุตินะฮะกับเรือพวงที่จะเป็นเรือบาสในการขน สินค้าปุ๋ยนะครับจอดอยู่แล้วก็ผมสรุปอย่างนี้แล้วกันครับว่าทางจำเลยเนี่ยมี3คนจำเลยที่1เนี่ยเป็นเจ้าของสินค้าในปุ๋ยนะครับส่วนจำเลยที่2เนี่ยก็คือเป็นผู้ควบคุมเรือยนต์นะฮะแล้วก็จำเลยที่3เนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็ควบคุมเรือที่ต่อกันเป็นพวงแบบนี้นะฮะและทีนี้เนี่ยสภาพการที่เกิดขึ้นเนี่ยตามรูปภาพเลยครับมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย5พวงด้วยกันนะฮะปรากฏว่าเล่าถึงเหตุการณ์ที่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับน้ำขึ้นน้ำลงคือในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยน้ำมันจะลงนะฮะแล้วเวลาน้ำลงเนี่ยน้ำมันจะไหลไปทางทิศใต้ซึ่งก็คือมันออกไปทางสมุทรปราการแต่ตอนกลางวันเนี่ยเริ่มเช้าๆเนี่ยน้ำมันก็จะขึ้นแล้วน้ำมันกระแสน้ำมันก็จะไหลไปทางฝั่งด้านในนะฮะส่วนใหญ่เรือเขาก็จะไปอยุธยากันเผอิญว่าในคดีนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณตีสี่ก็เรือพวงที่4เนี่ยครับที่เป็นจำเลยที่3เนี่ยฮะก็มีการ ปกติเขาก็จะทอดสมอไว้แต่ว่า พอถึงเวลานะครับปรากฏว่าเรือพวงที่2ที่3เหล่านี้นะฮะเรือเหล่านี้เขา supposed to ที่จะต้องเอาออกไปตั้งแต่ก่อนที่จะรุ่งสางก่อนที่จะเช้าเนี่ยฮะแต่เผอิญเขาไม่เอาออกไปสักทีไอเรือพวงที่2เนี่ยตอนแรกก็ผูกติดอยู่กับเรือพวงที่3พวงที่3บอกว่าเฮ้ยอย่ามาผูกฉันอ่ะก็แกะออกนะฮะทำให้เรือพวงที่2เนี่ยก็เลยลอยตามกระแสน้ำที่มันกำลังจะใกล้จะน้ำขึ้นคือเวลาก่อนที่น้ำมันอยู่ในช่วงลงแล้วก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ยมันก็จะมีแรงเหวี่ยงครับก็เลยทำให้ดูดเอากลุ่มเรือพวงที่2เนี่ยไปชนกับเรือพวงที่5แล้วเรือพวงที่5เนี่ยก็ชิดเข้ามา ชนกับเรือพวงที่4นะฮะแล้วเรือพวงที่4เนี่ยก็ถูกดึงรวมๆกันมาคือรวมกำลังกันนะฮะเรือบีเนี่ยเห็นสถานการณ์แล้วพยายามต้านทานแล้วฮะแต่ว่าต้านทานไม่ไหวครับเป็นเรือยนต์ลำเล็กๆลำเดียวนะฮะก็เลยทำให้เรือพวงที่4เนี่ยก็ไหลมาตามกระแสน้ำแล้วก็ไปชนเข้ากับเรือที่จอดอยู่ของหน้าโรงแรมโจทก์ ทำให้เรือ ของโจทก์เนี่ยได้รับความเสียหายนะครับในคดีนี้เนี่ยโจทก์เขาก็เลยฟ้องคดีมาที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางในฐานะที่เป็นคดีเรือโดนกันนะฮะท่านผู้พิพากษานะครับอธิบายในคำพิพากษานี้นะครับว่าในเรื่องของภาระการพิสูจน์นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยคดีเรือโดนกันเนี่ยนะครับบุคคลในสายกฎหมายพาณิชย์นาวีก็จะทราบนะครับว่าโดยตัวกฎหมายความรับผิดทางแพ่งอันเกิดจากเรือโดนกันเนี่ยก็จะบอกว่าไม่ให้ใช้ข้อสันนิษฐานทางกฎหมายมาใช้ในการเล่นงานหรือว่าดำเนินคดีเรือโดนกันแต่ว่า โอเคแหละนะครับคือข้อสันนิษฐานเนี่ยมันมีอยู่2ลักษณะตามปวิแพ่งนะฮะก็คือข้อสันนิษฐานทางกฎหมายและข้อสันนิษฐานทางข้อเท็จจริงเผอิญว่าเรื่องนี้เนี่ยมีประเด็นในเรื่องของข้อสันนิษฐานทางข้อเท็จจริงนิดหนึ่งนะฮะที่บอกว่าด้วยความที่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในคดีนี้เนี่ยก็คือบรรดาคนที่ทำการควบคุมเรือนะฮะทั้งฝั่งจำเลยที่2จำเลยที่3เนี่ยฮะควบคุมเรืออยู่ในสถานการณ์จริงแล้วก็เวลาที่เกิดเหตุเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไปเข้าลักษณะหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นตามสถานการณ์ของผู้ที่อยู่หน้างานเนี่ยซึ่งก็คือหลัก ที่เรียกว่า Res Ipsa Loquitur คือหมายถึงว่า ภาระการพิสูจน์ย่อมตกแก่บุคคลที่อยู่ในสถานการณ์นั้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นครั้นจะไปใช้หลักผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นนำสืบคือถามว่าฝ่ายโจทก์คือ จะไปรู้เรื่องได้ยังไงนะฮะก็คือแม้ว่าจะมีข้อมูลแบบจากรปภ.อะไรต่างๆก็ตามแต่ว่าคนรู้ดีที่สุดก็คือจะอยู่ในฝั่งของผู้ควบคุมเรือนะฮะก็เลยต้องผลักภาระการพิสูจน์ไปนะฮะแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นผู้ที่มีภาระการพิสูจน์แล้วก็แม้จะมีการพิสูจน์ว่าเรือพวงที่2เนี่ยวิ่งมาชนนู่นๆต่อๆกันไปนะฮะแต่ก็ทางศาลนะฮะก็บอกว่าเป็นเรื่องของตัวจำเลยที่เป็นผู้ชนกับเรือของโจทก์เนี่ยที่จะต้องไปไล่เบี้ยกันอีกคดีหนึ่งเพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่ใช่เหตุหลุดพ้นความรับผิดฮะก็คือเป็นเรื่องที่ยังไงก็จะต้องรับผิดส่วนจะไปไล่เบี้ยกันต่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็เลยเป็นที่มาของเคสนี้แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือว่าเรื่องของค่าเสียหายแม้ว่าทางฝ่ายจำเลยเนี่ยฮะจะพยายามที่จะกล่าวอ้างนะครับว่าโจทก์เนี่ยนำเรือ3ลำมาต่อๆกันถือว่าเป็นการผิดกฎหมายการเดินเรือในแม่น้ำนะฮะแต่ทางฝ่ายโจทก์เนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่นะ จอดต่อกันเนี่ยแค่2ลำอีกลำนึงเนี่ยอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นไม่ได้กีดขวางทางลำน้ำตามกฎหมายการเดินเรือนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วศาลท่านก็บอกว่าเอาละจริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้แน่ชัดหรอกแต่ในเมื่อทางฝ่ายจำเลยเนี่ยกล่าวอ้างว่าโจทก์เทียบกัน3ลำแบบนี้ก็มีหน้าที่นำสืบถามว่ามีภาพถ่ายไหมไม่มีเวลาเกิดเหตุตี 4มันก็มืดๆนะมันไม่สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้เนี่ยก็เลยเรียกว่าก็ต้องยกประโยชน์ให้กับทางฝ่ายโจทก์ไปในเมื่อจำเลยที่มีภาระการพิสูจน์ไม่ได้ก็ต้องถือว่าทางฝ่ายโจทก์ กระทำการโดยชอบแล้วนะฮะสุดท้ายเลยก็มาคุยกันในเรื่องของค่าเสียหายที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆนานาซึ่งในตัวบทความเนี่ยก็จะมีการกล่าวถึงรายละเอียดนะฮะที่ถ้าพูดต่อมันจะต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะสรุปคร่าวๆของโครงของบทความทางวิชาการนะฮะที่นำมาเสนอแล้วก็เผยแพร่นะฮะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็นะครับในส่วนของบทความก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะฮะเพียงแต่ว่าในส่วนของตัวกระผมเองนะครับก็ในฐานะที่ผมเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์ผไทชิตนะครับมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ชั้นปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ยาวไปถึงปริญญาเอกเลยนะครับก็มีท่านอาจารย์ผไทชิตนะฮะเป็นผู้คอยประสิทธิ์ประสาทให้ความรู้ กับผมเนี่ยมาโดยตลอดนะฮะแล้ว ผมก็จำได้ตั้งแต่คาบแรกที่ได้เรียนอยู่ที่ระดับปริญญาตรีนะครับที่ผมเข้าไปเรียนในวิชาเอกเทศสัญญา2ผมจำเสียงอาจารย์ได้แม่นเลยนะครับก็เนื่องจากว่าท่านอาจารย์เป็นอาจารย์ที่เสียงดังฟังชัดนะฮะที่สุดท่านหนึ่งนะฮะก็ด้วยความเคารพเลยแล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าผมจะเปรียบเปรยนะฮะคือจะถือว่าเป็นเกียรติกับผมมากนะครับในฐานะที่เป็นทีมของ ผู้ แสวงหาองค์ความรู้ทางด้านกฎหมายพาณิชย์นาวีนะครับผมก็เลยอยากจะเปรียบดังนวนิยายไซอิ๋วนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องของอาจารย์และก็ศิษย์อีก3ท่านนะฮะที่ออกไปแสวงหา เพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎกในระหว่างทางนี้ก็ประสบอุปสรรคปัญหามากมายนะฮะก็ผมก็อยากจะบอกว่าผมเองมีศิษย์พี่ใหญ่นะฮะท่านอาจารย์พสันเป็นซุนหงอคงนะฮะ มีศิษย์น้องนะฮะเป็นท่านอาจารย์สุพรรณีส่วนผมเองเป็นตือป้อยไก่ครับนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือพวกเรา3คนนะฮะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เรามีครูร่วมกันก็คือมีท่านอาจารย์ผไทชิตนะฮะเป็นพระถังซัมจั๋งออกเดินทางทีละก้าวทีละก้าวนะฮะอย่างที่ท่านอาจารย์ผไทชิตบอกเก็บเล็กผสมน้อยไปจนกระทั่ง ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกด้านกฎหมายพาณิชย์นาวีมาเผยแผ่สู่ปวงประชาให้กับพวกเราในทุกวันนี้ครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าผมจะเปรียบเปรยนะฮะจะถือว่าเป็นเกียรติกับผมมากในฐานะที่เป็นทีมของผู้แสวงหาองค์ความรู้ทางด้านกฎหมายพาณิชย์นาวีนะครับผมก็เลยอยากจะเปรียบดังนวนิยายไซอิ๋วซึ่งก็เป็นเรื่องของอาจารย์และก็ศิษย์อีก3ท่านที่ออกไปแสวงหาเพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎกในระหว่างทางนี้ก็ประสบอุปสรรคปัญหามากมายนะฮะก็ผมก็อยากจะบอกว่าผมเองมีศิษย์พี่ใหญ่นะฮะท่านอาจารย์พสันเป็นซุนหงอคงนะฮะผมเองก็มีศิษย์น้องนะฮะเป็นท่านอาจารย์สุพรรณีส่วนผมเองเป็นตือป้อยไก่ครับ นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือพวกเรา3คนก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เรามีครูร่วมกันก็คือมีท่านอาจารย์พไทยชิตนะฮะเป็นพระถังซัมจั๋งแล้วก็ออกเดินทางทีละก้าวทีละก้าวนะฮะอย่างที่ท่านอาจารย์พไทยชิตบอกเก็บเล็กผสมน้อยไปจนกระทั่ง ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกด้านกฎหมายพาณิชย์นาวีมาเผยแผ่สู่ปวงประชาให้กับพวกเราในทุกวันนี้ครับขอบคุณครับ